สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแม่นุชไปห้างมาค่ะ ได้2ถุงที่อยู่ข้างๆแม่นุชเนี่ยมานะคะ ก็เหมือนที่แม่นุชนะคะ เคยเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าที่นอร์เวย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ออนไลน์ หรือว่าห้างสรรพสินค้าเนาะพอหลังจากคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่เนี่ยเนาะของนะคะจะลดราคาแบบลดกระหน่ำ summer sale เลยนะคะ 30 50 70 เนาะวันนี้ก็ 20 มกราห้างส่วนใหญ่ก็ร้านส่วนใหญ่ก็ 50-70% นะคะ ทั้งเว็บไซต์ออนไลน์ด้วยค่ะแม่นุชก็เลยนี่ ได้ 2 ถุงที่อยู่ข้างนี้มาแล้วก็ช็อปออนไลน์ค่ะนะคะ แต่นะคะก่อนที่จะไปดูแม่นุช unpacking เนาะแม่นุชก็เก็บบรรยากาศห้างที่นอร์เวย์นะคะ เมืองเบอร์เก้นนอร์เวย์เนาะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ไปดูบรรยากาศห้างค่ะ ไปกันค่ะ
นี่ค่ะร้านเอมิเลียนะคะแม่นุชได้ของมาจากร้านนี้1ชิ้นค่ะ ตามแม่นุชมาค่ะ เห็นไหมคะว่าเดินไปทางไหนก็จะมีแต่ป้าย sale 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 แบบนี้ล่ะค่ะ คุณสามีนะคะนางแวะมาที่ร้านที่นางซื้อประจำค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้ชายเนาะขายก็จะประมาณแบรนด์ทอมมี่เอ้ยแซน Tiger of Sweden แล้วก็หลากหลายแบรนด์นะคะ ที่แม่นุชไม่ได้กล่าวถึงค่ะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าประมาณนี้ค่ะ นี่ป้ายแดงก็เพียบเลยเหมือนกันนะคะ แต่ของนางซื้อ 1 ชิ้นนี่แม่นุชได้ 6-7 ตัวกันเลยทีเดียวราคาแตกต่างกันมาก ต่อให้เป็นลดราคาก็เหอะนะคะ ก็เป็นธรรมดาเนาะเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ กระเป๋าหนังรองเท้ากระดุมสูทอะไรมากมาย นางได้มา 2 ชิ้นค่ะ เป็นเสื้อจาก Tiger of Sweden แล้วก็กางเกงจาก Stan ค่ะนะคะ นี่เห็นป้ายแดงค่ะ รองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยยีนนะคะ ตัดภาพมาที่ร้านที่แม่นุชใช้บริการค่ะ ร้าน S&M นะคะ ราคา 50 โครน 150 โครน 75 โครนนะคะ เดี๋ยวต้องรอแม่นุช unpacking นะคะว่า ของแม่นุชนั้นได้อะไรมาบ้างค่ะ ราคาย่อมเยาแค่ไหนเนาะแม่นุชว่าเวลาของที่นี่ลดราคาเนี่ยนะคะ ถูกกว่าตลาดนัดเมืองไทยเลยทีเดียวเชียวนะคะ ต้องรอดูแม่นุช unpacking คลิปหน้านะคะ ตัดมาที่ซูเปอร์สโตร์ค่ะ เป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเราเนาะ มาซื้อกระดาษทิชชู่แล้วก็อาหารไปตุนไว้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้คุณสามีนะคะ จะเดินทางไปทำงานที่เกาะมาริตุสใกล้ๆกับมาดากัสการ์ค่ะ เรียบร้อยพวกเราไปจ่ายเงินกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ล่ำลากันไปค่ะ บาย